สวัสดีครับกวยอาเจียง Channel นะครับ วันนี้วันที่สามนะครับที่ อ่าพาพี่น้องควานช้างนะครับมาช่วยกันโอ้โห แรงเยอะจังๆแรงเยอะจริงๆเลย
ตัวนี้ยกขอโทษเนาะ
โดยเฉพาะแม่ควานมงคล
ตัวนี้ตัวยกง่ายมันมีหมองจับเออเออระวังบาดมือด้วย
แล้วระวังระวังด้วยครับใจเย็นครับใจเย็นเอ้ยถึกขาเจ้าของ วันที่สามครับผม แล้วก็มีการ หลังคานะครับหลังคานะครับหลังคาลานแสดงช้างเก่านะครับ เริ่ม รื้อแล้วครับ ถอดถอนแล้ว สถานีครับ ฝ่ายแม่ควานครับแม่ควาน เอาแม่ควานเขาแข็งแรง โอ้ยไม่ไหวก็ไม่ต้องสาม โอ้ยเบาหวานก็มาซอยเขาทั้งหมดเลย นี่ โอ้ สุดยอดเลย <laughs> บรรยากาศเก่าๆเริ่มจะกลับมาแล้วครับ สิบกว่าปีที่เราไม่เคยมาร่วม ทำงานด้วยกันนะครับต่างคนต้องมีภาระหน้าที่นะครับพี่ควานก็ ต่าง ก็มีหน้าที่เยอะแยะนะครับ แม่ควานก็ มีหน้าที่เยอะแยะนะครับในช่วงนี้เรา ในช่วงโควิดนะครับ เป็นว่างจากการ บริการนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมสุริสาน้อยนะครับก็ นะก็จะมาช่วยกันแบบนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะฮะน้องน้ำฝน เอาน้ำค้างครับ มาแล้วนะครับพี่ควานน้ำค้างนะครับตอนนี้เห็นว่าจะสร้าง บ้านช้างใหม่ใช่ไหมครับโอ้สุดยอดเลย เห็นอยู่
ตากแดด
ใช่ครับ
ฝนตกก็กะว่าจะให้ทันหน้าฝนไม่ทัน
ทันอยู่ทันอยู่น่าจะเสร็จอยู่ แกงนางฟ้า ทางนี้แกงนางฟ้าทางนู้นแกงอะไร อ่ะแกงเทวดาทางนู้นแกงเทวดานี่แกงนางฟ้าก็อยู่ทางนี้
อันนี้มัน
โอ้ย
มันไม่หนักแท้ๆได้
คือแบบเจ๊กว่าแท้ ไอ้เจ๊เจ๊ระวังเจ๊โอ้ยเนาะ เอาระวังมือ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 โอ้ยมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนาบาดีรถ โอ้
หนักแห้งวะ
โอ้โห
เวลารวมหัวกันยังที่ในไทยบ้างมัน
ได้แล้วครับ
โอเคโอเคได้โอเคโอเค
กินน้ำก่อนครับกินน้ำก่อน
เดี๋ยวอันนี้สิไปทิ้งสองคนกับบีแล้ว
ครับครับสองคนได้เลยครับ อ่า เนี่ยฝั่งแม่บ้านทางนี้ฮะฝั่งแม่แม่ควานนะฮะฝั่งพ่อควานก็นู่นฮะ ขึ้นบนหลังคาครับ เอาละฮะ ได้ไปแล้วตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การ ถอดหลังคานะครับส่วนรั้วก็เมื่อวาน ทางเราเจ้าหน้าที่ เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ตัด ไอ้ตรงค้ำยันนะครับค้ำยันออกนะครับแล้วก็ต่อ ต่อนี่นะครับ ก็ไปทำรั้วนะครับ นี่อะไรที่ เราทำไม่ได้ครับควาญช้างทำได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้า ตัดอาหารช้างทำกับข้าวให้ภรรยา ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ วันที่สามนะครับในการรื้อถอนนะครับ อืม โอ้โห
เริ่มประมูลที่หนึ่งร้อยบาท เข้ามาเลย เริ่มสไลด์โพสต์รัฐ เริ่มสไลด์โพสต์เริ่มสะท้อน
เสียงดังฟังชัด นึกว่าฟ้าร้องฟ้าผ่า นะฮะ หรือหลังคาก็เหลือโครงสร้างนะครับโครงสร้างเนี่ยเราต้องหาวิธีก่อนว่าจะทำยังไงเพราะเป็นการเชื่อมต่อออก ออกเชื่อมไว้นะครับเราจะทำยังไงดีอ่ะ ใช่ไหม เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมฮะโอ้โห เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะสังกะสีนะครับ <laughs> ไปดูทางนู้นต่อครับ
ครับคนงานของเราวันนี้จัดเต็มเลย
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ พอวันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้นะ เดี๋ยวก็พักเที่ยงกันแล้ว
ครับ พักเที่ยง ถึงตรงนี้ก็ แคมป์นี้ก็ได้พักเที่ยงฮะ มาแล้วฮะ มาเกือบครบหมดทุกท่านนะครับวันนี้
อ่าโต๊ะโต๊ะนี้ใครอยากเอาเอาไปเลยเด้อ
เก้าอี้ครับเก้าอี้ครับไม่ใช่โต๊ะครับ
เออเก้าอี้นี่ใครอยากไปเอาไปบ้านเลยนี่
หายากแล้วนี่สามขา
เออสามขาดีหายากเลยสามขานี่
มีไหมสามขาเก้าอี้สามขามีมีที่ไหนอ่ะ
ดอกมึงอยากเอาไปบ้านบ่นี่เก้าอี้นี่นี่ เก้าอี้สามขาหายากเลย
อ่าบ่มีได้ขายอ้อย รถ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 ต่างๆ
อะไรคือขายอ้อยรถตังตามภาษาเนี่ย ขายอ้อยตลอดปีตลอดชาตินะขายอ้อยรถตังตามภาษานะ
มันไม่มีใครเอาไปเลยสามขา
เก้าอี้สามขาครับ
ไปดอก
มาแล้วครับไปเรื่อยๆครับ จะล็อกนี้หรือเปล่าหรือว่าจะฮึกเหิมก็ดีครับโดนไปหลายดอกครับ เราจะชูกำลังเยอะฮะ เอาละครับนี่ก็เป็น วันที่สามนะครับ ที่รื้อถอนนะครับบริเวณลานแสดงช้างเก่านะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ช่องกุยอาเจียง Channel นะครับ อ่า ช่วงนี้มีเวลาถ่ายแล้วก็ถ่ายหน่อยฮะช่วง ท่องเที่ยวเยอะๆก็ไม่มีเวลา ลงคลิปให้ชมนะครับ อ่าก็ ติดตามกันไปเรื่อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปด้วยบรรยากาศของพี่น้องควานช้างนะครับมาช่วยกัน อ่ารื้อถอนลานแสดงช้างเก่านะครับ ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ
นี่ก็ยากคี ตัวคีนี่ก็ยา
พบกันใหม่นะครับ วันนี้ สวัสดีครับก่อนอ่า สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับวันนี้เรามาช่วยกันทำงานนะครับ
ครับผม